มาดูกันต่อเลยนะครับกับการ ปรับปรุงพื้นที่นะครับรอรับ
วันนั้นก็ไม่ดูตลอดข้างหน้ามันเท่าไหร่
เศียรองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ
เหล็กที่เรา หักฟันปลาข้างหน้ายาวมัน
รู้ว่าเอาเส้นยาว6 เมตรขึ้นอ่ะ ข้างหน้าที่ขวางอยู่3 เมตร ข้างหน้าที่ขวางนะครับตัดครึ่ง
คนละเรื่อง ถามคนละเรื่อง
ลุงบอกว่าเหล็กมันยาวแต่ว่าเดินมา แล้ว เราตัดไว้ แทงลงไป ก็เลยอันนี้เดินมาดู2 เมตรเท่าไหร่2 เมตรกว่า
หน้าหลัง
จริง เราวัด อีกแล้ว
วัดอะไรตอนนี้ทำไม่เสร็จเลยไปวัดไหนมีเวลาในวัด
แม่รักคือว่าแบบ
โอ้ ติด
คันเครื่องดับเพราะว่ารถมีแห้ง
โอ้โห แห้งเลยล่ะ โอ้ ใช่ไปเลยไปดูเด้อ ขับรถมาเลย
ใช้ยังสิซื้อใช้ยังสิซื้อ
เป็นก็รู้ ญาติก็เป็นนี่หรอก ให้ในราคาหน้าปูนี่ ก็ได้นะครับ บอกกับเพื่อนสองคนเลย
ครับโอ้ว่ะ
3
โอ้ยไงหมวกแดงมากครับ มาอวดใบตุ้งใบเซอร์อีก ครับหน้าปูนี่คือใบเซอร์
ยังมา
หยุดหมดแล้วไม่เซอร์คืออยู่
รถเมล
รอกินบ่
พี่น้องรถอะไรเมล
ไหนไอติมเหรอ
ใบ
หรือเปล่า
รับรองหรือใบว่าจะ
โอ
ไม่เซอร์คือใบรับรองงาน
รถไอ
้ยมาแล้ว
อ๋อ certificate
ไอติมมาแล
โอ้ไอ้ติมมา
ว
รุ่งแตกกันลง
พอไอติมมาปุ๊บเราต้องมองหน้าลุง
อ้าว
ไม่ใช่ผมไม่ได้เคาะเมื่อวาน
จิมแล้ว
รถติดครับรถติด
แล้วทีนี้มันมีเชื้อไอ้นั่นอยู่เยอะไงครับมันโดนนะ
เอาไว้นั่นมาล้าง
เขาใช้ตะกั่วลุง เอาบัตรจี
เต่าก็ได้
ครับเอาแก๊สไปเอาตะกั่วมาแล้วก็โลหน่อยเอาตะกั่วจี้แล้วก็ติดแล้วครับใช้ตะกั่ว
เดี๋ยวเราตั้ง
เอาแห้ง
ไปน้ำมาแล้ว นั่นไปไว้นั่นแหละ วันนั้นก็จะเอาให้แกนั่นทำให้
เราไม่รู้เหมือนกันค่ะหนูอยู่ที่จำปาดงกับลุง
แก๊สเต่าไงตะกั่ว
น่าจะถึงแล้วมั้งคะเพราะว่า
เกียร์มันหนักดีแล้วได้อยู่
เห็นแอด
อัปเดตงานนะครับ
มินเขาเขียนหลายกล่องเหมือนกัน
ไอศกรีมมา
หนูอยู่ที่จำปาดงค่ะหนูไม่ได้กลับกอกเลย
เอ๊ะมันจอดดิมันจอดมันตากแดดด้วยนี่ คนทางอยู่มันจอดอยู่ขายบ่
พี่เชฟสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เอามาจอดดิครับพี่
จะเป็นค่าแม่
โอ้ยเมื่อเอาเป็นเมื่อวัดเอ ความห่างของ
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
อ่า โอ้โห ลุงจิมจะเลี้ยงไอศกรีมเรานะครับทุกท่าน ดูเทนแซดโอ้โห ขอบคุณ นะฮะพี่อ้อมบายมั่งมีนะครับ สั่งกันเยอะๆนะครับ เราจะได้กินไอติมบ่อยๆนะฮะ ดูทินแซดนะฮะซูนทินแซดนะฮะ
ลูกยัง
แม่ค้าขออนุญาตถ่ายเด้อ
ขออนุญาตถ่ายเด้อแม่ค้าเด้ออยู่ข้างหน้าพอดีเลย
เออแม่ค้าอยู่ข้างหน้าเลยออกกล้อง
ออกกล้องเลยนะเนี่ย
กล้วยกรอบ10 บาทครับ กล้วยกรอบ10 บาท
เอาอะไรผมสั่งฟัง
กล้วยกรอบ
กล้วยกรอบเปลี่ยนไหมไหมค่ะ เป็นช่วย
เลี้ยงให้ทั่วเด้อมีลูกมีหลานเยอะ นั่งมองตาพ่อๆเลย
เอาวันนี้
พี่จิมจะเลี้ยงนะ
ลุงจิมจะเลี้ยง
ประชามติประชามติเอาเราทำประชามติเลี้ยงจะให้ลุงจิมเลี้ยง
เย้
ลุงจิมเลี้ยง
เจ้าบ่ตั้งเจ้าบ่ตั้งแม่บ่แม่
เจ้าอยู่นั่งลุงจิมเลี้ยงนะคลิปนี้นะคะ
เอาเข้าแถวครับ
แล้วนะ มีเฮนะข่าวดีลุงจิมเลี้ยง
ใช่ลุงจิมเป็นเจ้าภาพเอาไป
ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ทำให้ฝากช่องทางของด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ให้ให้ลุงก่อนนะฮะ
ให้มาหนึ่งไม่ใส่
ใส่เอ๊ะก็วันก่อนก็ใส่อยู่
ไม่ใส่วันนี้ค่ะ
ไม่ได้สักตัวเด้เขาแจกเจ้าบ่เด้
เด้นี่ผมใส่มาอยู่ครับ
จะไม่ได้เมื่อวานน่ะ
เขาแจกพวกเจ้าหมดเด้
เฮ้ยไม่ลุงได้สีเขียวไงเมื่อวาน ลุงได้สีเขียว
เขาเสือกันเงาไหม
อ๋อ
เมื่อวานก็ใส่อยู่เด้เสื้อเพิ่น
เออ
เมื่อวานเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเพิ่นก็มาแจกอีก
คอยนะใส่ของไอ้อะไรนะของจ่าเอ็มไม่ได้
โอ้โอ้เมื่อวานใส่สีน้ำตาล
<laughs>
แต่ว่าตามประชามติในการอยู่ร่วมกันหลาย ๆ คนเขาออกเสียงทั้งหมด เสียง 100% เต็มให้ลุงจิมเลี้ยง
ประชาบังคับมากกว่า
บอกมันเป็นประชามติอัน 100% เต็มเพื่อให้ลุงจิมเลี้ยง ว่ายกมือได้ก็เจ้าแท้กันทุกคนน่ะ เห็นว่าเจ้าเสียหลายปันไหน
เอ้ ประชามติเอ้ ไปเอาผู้หญิงไปเอาก่อน
ประชามันพกนะพี่
ให้ผู้หญิงไปเอาก่อนนะฮะ
นั่นนะ
ประชามติครับ
ใช่
ยกมือสองข้าง
ทำไรอ่ะ หันไปที่มันใช่ไหม
น้องนกไปซูมไอติมไปเอากล้องไปซูมไปเอาไอติมด้วยไป เออ พอแล้วขอเพื่อนแล้วไปซูมเลยเอากล้องนั้นน่ะไป
บอค่ะผมรู้แล้วให้พวกพี่เอาหมดสะก่อน
ไปเข้าเฟรมมา
ให้ใครเอาก่อนเอาเลยเด้อ
เดี๋ยวขอไปเสิร์ฟกัปตันด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปเข้าไปเอา ก่อนเลยเด้อ
มาจอดนี้ทั้งวันนะครับผมไม่ได้เลี้ยงทั้งวัน
จิมจะเลี้ยงจังหวัด
นะครับใครไม่อิ่มเบิ้ลได้นะครับผมใครไม่อิ่มเบิ้ลได้นะครับผมใครยังไม่เอาก็เบิ้ลก่อนเลย
ขอไปเสิร์ฟรถไถเนี่ยค่ะ มีเรื่องอะไรที่จะยาก รถไถเอาไอติมค่ะแม่ เอาไอติม ค่ะ เอาก่อนแม่ นั่งไว้ด้วยแม่
รับโทรมาได้รับเรื่องว่าหน้าหลังเท่าไหร่ครับผม น้องร้องไห้
พาไปไหนนะ
พาน้องไปร้องไห้
พาน้องไปร้องไห้ ของป้าเหรอ
ตาย
อันจังไหนก็บ่เลยนะเจ้าของก็กินก้อนหมูพุ่น เขาเจ้าเฮ็ดประชามติแหละเจ้าของก็กินก้อนหมูมันจะมาว่าบัตรชกที่ไหน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้นะคะ มีช่องใหญ่นะคะเลี้ยงไอศครีมนะคะ ตอนนี้ ยูทูบเบอร์เราก็ล้วนนะคะโอ้ปลื้มนะคะ ได้กินไอศครีมกันแต่เช้าเลยนะคะวันนี้
เอาไปให้ได้
สั่งเอาด้วยครับเรื่องอะไรมาได้
ขนมปังค่ะ
อ่ะก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ adisornfamily นุกกี้แฟมิลี่ขอบใจเดอร์ Official บาวสอนบ้านจำปาดงเหนือด้วยนะครับ ขนมปังครับ เดี๋ยวไปกินขนมปังก่อนนะครับ